เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีพลังบวก ออร่าจับตลอดเวลา ทั้งที่เราก็ตื่นเช้าเหมือนกัน ไปทำงานที่เดียวกัน เจอรถติดคล้ายๆกัน หรือมีปัญหากวนใจไม่ต่างกันเลย แต่ทำไมพลังชีวิตของเขาถึงดูเต็มเปี่ยม ในขณะที่บางทีเรากลับรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ที่เหลือขีดแดง อะไรคือความลับของพวกเขากันแน่ จริงๆ แล้ว ความลับที่ว่าอาจไม่ใช่เรื่องซับซ้อน หรือต้องใช้เงินถุงเงินถังอะไรเลยครับ มันอาจเป็นแค่นิสัยเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวัน ในวิดีโอนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าทฤษฎีปรัชญาอะไรยากๆ แต่จะมาเปิด เจ็ด นิสัยที่เรียบง่ายและทำตามได้จริง ที่คนมีความสุขเขาทำกันเป็นประจำ ซึ่งถ้าคุณลองเปิดใจและทำตามแค่วันละนิด ผมกล้ารับประกันเลยว่า ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยล่ะ ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูทั้ง เจ็ด ข้อ ผมอยากชวนทุกคนมาสำรวจชีวิตในแต่ละวันของเรากันสักแวบหนึ่ง ชีวิตของเรามันหน้าตาเป็นแบบไหน หลายคนอาจจะเริ่มวันด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่แสนจะน่ารำคาญ รีบลุกขึ้นมาทำทุกอย่างด้วยโหมด autopilot อาบน้ำ แต่งตัว คว้าอะไรที่พอจะกินได้รองท้อง แล้วก็พุ่งตัวออกจากบ้านไปสู้รบกับความวุ่นวาย พอถึงออฟฟิศก็เจองานกองเต็มโต๊ะ ประชุมติดติดๆกันเป็นพืด ตอบอีเมล ตอบไลน์ลูกค้า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ จนหมดวัน ตกเย็นเราก็ลากร่างที่แทบไร้วิญญาณกลับบ้าน กินข้าว อาบน้ำ แล้วก็ทิ้งตัวลงบนโซฟา ไถหน้าจอมือถือไปเรื่อยๆ เพื่อให้สมองได้พัก ก่อนจะเงยหน้ามาอีกที อ้าว ดึกแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องวนลูปเดิมอีกแล้ว ถ้าชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ไม่แปลกเลยครับ ที่เราจะรู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ หรือรู้สึกว่าความสุขมันอยู่ไกลตัวจัง เราได้แต่นั่งนับวันรอ รอเมื่อไหร่จะวันศุกร์ รอวันหยุดยาว รอโบนัสสิ้นปี โดยหวังว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาเติมความสุขให้เราได้ แต่พอวันหยุดหมดไป ความสุขนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวงจรนั้นกันครับ เราจะมาสร้างความสุขด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษ ไม่ต้องรอให้ใครหยิบยื่นให้ แต่เราจะสร้างมันขึ้นมาเองจากสิ่งเล็กๆ ในทุกๆวันด้วย เจ็ด นิสัยต่อไปนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง ขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว The power of gratitude นิสัยข้อแรกที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ทรงพลังสุดๆ คือการรู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัวครับ หลายครั้งที่เรามัวแต่มองหาสิ่งที่ขาด จนลืมไปว่าเรามีสิ่งดีๆ อยู่รอบตัวมากมายแค่ไหน คนที่มีความสุขไม่ได้แปลว่าพวกเขามีทุกอย่างที่อยากได้นะครับ แต่พวกเขาคือคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ต่างหาก ความรู้สึกขอบคุณเป็นหนึ่งในความสุขที่มีพลังมากที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ เช้านี้คุณตื่นมาบนเตียงอุ่นๆ มีหลังคาบ้านให้หลบแดดหลบฝน เปิดก๊อกแล้วมีน้ำสะอาดไหลออกมา มีกาแฟหอมๆให้จิบ หรืออาจจะเป็นแค่รอยยิ้มจากคนที่บ้านที่ทำให้ใจฟู สิ่งเหล่านี้อาจดูเป็นเรื่องธรรมดาจนเรามองข้าม แต่สำหรับใครหลายคนบนโลกใบนี้ มันคือพรวิเศษเลยนะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชายที่รู้สึกทุกข์ใจกับชีวิตมาก เขามีรองเท้าเก่าๆขาดขาดๆแค่คู่เดียว และได้แต่บ่นกับโชคชะตาว่าทำไมชีวิตเขาถึงแย่แบบนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินสวนกับชายอีกคนที่ไม่มีขา ในวินาทีนั้นเอง เขาก็ตระหนักได้ว่ารองเท้าเก่าๆของเขานั้นมีค่ามหาศาลแค่ไหน นี่คือพลังของการเปลี่ยนมุมมองครับ การฝึกตัวเองให้มองเห็นและซาบซึ้งกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ จะช่วยปรับโฟกัสของสมองเราจากความขาดไปสู่ความมีได้ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับ ที่ยืนยันว่าแค่การจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน หรือที่เราเรียกกันเก๋ๆว่า gratitude journal เพียงวันละ สามถึงห้า ข้อ ก็สามารถเติมพลังบวก และเพิ่มระดับความสุขได้อย่างชัดเจน มันเหมือนการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อสมองฝั่งที่มองหาเรื่องดีๆ แข็งแรงขึ้นครับ Action ที่คุณทำได้ทันที คืนนี้ก่อนจะไถมือถือจนหลับไป ลองหยุดสัก ห้า นาทีครับ หยิบสมุดเปล่าๆ หรือเปิดแอปโน้ตในโทรศัพท์ แล้วลอง list สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับวันนี้ดู ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยครับ อาจจะแค่ ขอบคุณที่วันนี้รถไม่ติดนรกแตกเหมือนทุกวัน ขอบคุณพี่ที่ทำงานที่ซื้อชานมไข่มุกมาฝาก ขอบคุณเพลงโปรดที่บังเอิญได้ยินในคาเฟ่ ลองทำแบบนี้ทุกคืนสิครับ แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์ว่าในวันแย่ๆของเรา มันยังมีเรื่องดีๆ ซ่อนอยู่เต็มไปหมด การชื่นชมสิ่งเล็กๆ คือก้าวแรกที่ง่ายที่สุดในการสร้างชีวิตที่มีความสุขครับ นิสัยข้อที่ สาม เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ The Joy of Giving นิสัยข้อที่ สาม เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากครับ นั่นคือการเปลี่ยนตัวเองจากผู้รับให้เป็นผู้ให้ เรามักจะถูกสอนให้พยายามไขว่คว้า มีให้ได้มากที่สุดเพื่อตัวเอง แต่หนึ่งในความลับของความสุขที่น่าแปลกใจก็คือ การให้กลับทำให้เราอิ่มใจและมีความสุขมากกว่าการได้รับเสียอีก คำว่าให้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องบริจาคเงินก้อนโต หรือสละเวลาไปเป็นอาสาสมัครเต็มตัวนะครับ แน่นอนว่าถ้าทำได้ก็สุดยอดไปเลย แต่มันคือการให้ในสเกลเล็กๆ ที่เราทำได้ทุกวันในชีวิตประจำวัน คนที่มีความสุขมักจะมีเรดาร์คอยสแกนหาโอกาสที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้คนรอบข้างอยู่เสมอ ลองนึกภาพตามนะครับ การช่วยเพื่อนร่วมงานที่กำลังหัวหมุนกับ deadline การแบ่งขนมให้พี่รปภที่ยืนตากแดดอยู่หน้าตึก หรือแม้แต่การกดลิฟต์ค้างรอคนที่กำลังวิ่งหน้าตาตื่น การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อทำด้วยใจที่อยากจะให้จริง ๆ มันจะสร้างความรู้สึกฟูในใจเราอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัตถุเสมอไป การพูดคำชมอย่างจริงใจ การส่งยิ้มให้พนักงานร้านสะดวกซื้อ หรือการกอดให้กำลังใจคนใกล้ตัว ก็เป็นการให้ที่ส่งพลัง แล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาท มันเหมือนการส่งพลังงานดีๆ ออกไป ซึ่งบ่อยครั้งพลังงานแบบเดียวกันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเองครับ Action ที่คุณทำได้ทันที พรุ่งนี้ลองตั้ง mission เล็กๆ ให้ตัวเองดูครับว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรดีๆ ให้คนอื่นสักหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นไลน์ไปชมเพื่อนว่า แก present งานวันนี้สุดยอดมากเลยนะ อาจจะเป็นซื้อน้ำเย็นๆ ไปฝากพี่แม่บ้านที่ออฟฟิศ อาจจะเป็นสละที่นั่งบนรถไฟฟ้าให้คนที่ดูเหนื่อยล้ากว่าเรา หรืออาจจะเป็นแค่ตั้งใจฟังปัญหาของเพื่อนแบบไม่ขัดไม่ตัดสิน ลองทำดูนะครับ แล้วสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจคุณ ความสุขที่เกิดจากการให้ มันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืนอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ นิสัยข้อที่ สี่ ปรุงแต่งวันด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ Music and Laughter มาถึงนิสัยข้อที่ สี่ ข้อนี้เป็นยาบำรุงใจชั้นดีที่เห็นผลทันทีและฟรีด้วย นั่นก็คือการเติมวันของคุณให้มีเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ ชีวิตเรามีเรื่องเครียดๆให้คิดตลอดเวลาอยู่แล้วจริงไหมครับ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ บางทีเราก็จริงจังกับทุกเรื่องไปหมด จนลืมไปว่าการได้ผ่อนคลายและหัวเราะออกมาดัง ๆ มันดีต่อใจแค่ไหน เสียงหัวเราะเป็นยาวิเศษที่ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อจริง ๆ ครับ เวลาที่เราหัวเราะ ร่างกายจะปล่อยสารเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมา ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและ boost ความสุขได้ทันที คนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่ไม่มีเรื่องเครียดนะครับ แต่พวกเขาแค่รู้จักหามุมตลกๆในเรื่องแย่ๆ และอนุญาตให้ตัวเองได้หัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับเสียงเพลงครับ การฟังเพลงเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงง่าย และเปลี่ยนอารมณ์เราได้ไวมาก เพลงที่เราฟังมีผลโดยตรงต่อคลื่นสมองเลยนะ เพลงจังหวะสนุกสนุกๆสามารถปลุกเราในตอนเช้าที่รู้สึกเหนื่อยๆได้ ในขณะที่เพลงฟังสบายๆ ก็ช่วยให้เราสงบลงจากวันที่แสนวุ่นวายได้ คนที่มีความสุขมักจะใช้เสียงเพลงเป็นเหมือนซาวด์แทร็กประจำวันของเขาเลยล่ะครับ พวกเขามี playlist สำหรับทุกอารมณ์ มีเพลงชาติประจำตัวที่แค่ได้ยิน intro ก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันที Action ที่คุณทำได้ทันที สร้าง playlist พลังบวกของคุณเอง ลองเข้าไปในแอปฟังเพลงที่คุณใช้ แล้วสร้าง playlist ที่คุณฟังแล้วดี มีพลัง อยากจะลุกขึ้นมาขยับตัว ตั้งชื่อว่า Morning Boost หรือ Happy Vibes ก็ได้ แล้วเปิดฟังตอนเดินทางไปทำงาน หรือตอนที่รู้สึกพลังตกช่วงบ่ายๆ นัดเสพความตลก หาเวลาในแต่ละวันเพื่อจงใจหาอะไรตลกดู จะ follow page มีมฮาฮาดูคลิป stand up comedy หรือโทรคุยกับเพื่อนสนิทสายฮาก็ได้ แค่ ห้าถึงสิบ นาทีที่ได้หัวเราะออกมาดังๆ ก็เปลี่ยน mood ของทั้งวันได้แล้วครับ หัวเราะให้ตัวเองบ้าง ครั้งต่อไปที่คุณทำอะไรเปิ่นๆ หรือพลาดเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะหงุดหงิดหรือด่าตัวเองดูบ้าง ลองหัวเราะกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองดูบ้างครับ การไม่ซีเรียสกับชีวิตจนเกินไป คืออีกหนึ่งเคล็ดลับของความสุขเลยนะ
นิสัยข้อที่ ห้า พาตัวเองไปเดินและเชื่อมต่อกับธรรมชาติ Walk and connect with nature นิสัยข้อที่ ห้า คือการกลับไปสู่สิ่งที่เบสิกที่สุดของมนุษย์เรา นั่นคือการพาตัวเองออกไปเดินและเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ในโลกยุคใหม่ เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ออฟฟิศ หรือรถยนต์ เรานั่งจ้องจอคอม ก้มหน้ามองจอมือถือ จนแทบลืมไปแล้วว่า การได้สัมผัสพื้นดิน ได้กลิ่นต้นไม้ หรือมองท้องฟ้ากว้างๆ มันรู้สึกดีแค่ไหน การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด และไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ คนที่มีความสุขมักจะหาช่องให้การเดินแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเดินเล่นในสวนใกล้บ้าน เดินไปซื้อของแทนการขับรถ หรือแม้แต่ลุกขึ้นเดินรอบออฟฟิศทุกชั่วโมง การเดินไม่ได้แค่ช่วยเผาผลาญพลังงานนะ แต่มันยังเป็นช่วงเวลาทองที่เราจะได้อยู่กับความคิดตัวเอง จัดระเบียบเรื่องต่างๆ หรือบางทีไอเดียเจ๋งๆ ก็ผุดขึ้นมาระหว่างเดินนี่แหละครับ และเมื่อการเดินถูกรวมเข้ากับการได้อยู่กับธรรมชาติ พลังของมันจะเพิ่มขึ้นแบบคูณ สอง เลย มีงานวิจัยพบว่าการใช้เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แม้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็ช่วยลดความเครียด เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย และสร้างสุขภาวะที่ดีได้อย่างมหาศาล ธรรมชาติมีพลังในการเยียวยาอย่างน่าอัศจรรย์ การมองสีเขียวของต้นไม้ช่วยพักสายตา เสียงนกร้องหรือเสียงลมพัดเบาๆ ช่วยให้จิตใจสงบ การได้ไปเที่ยวทะเล ปล่อยใจไปกับเสียงคลื่น หรือการไปเดินป่า สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด คือการชาร์จพลังชีวิตที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งเลยครับ Action ที่คุณทำได้ทันที หาเรื่องให้ได้เดิน คุณไม่จำเป็นต้องหาเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปฟิตเนสหรอกครับ ลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ เช่น ลงรถเมล์ก่อนถึงป้ายหนึ่งป้ายแล้วเดินต่อ ใช้บันไดแทนลิฟต์ หรือตอนพักเที่ยง แทนที่จะนั่งกินข้าวที่โต๊ะ ลองเดินออกไปหาอะไรกินข้างนอกดู หาโอเอซิสสีเขียวใกล้ตัว ลองเปิดแผนที่แล้วมองหาสวนสาธารณะที่ใกล้บ้านหรือที่ทำงานที่สุด แล้วตั้งใจว่าจะไปที่นั่นสัปดาห์ละครั้ง อาจจะแค่ไปนั่งเฉยๆ อ่านหนังสือ หรือเดินเล่นสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ยังดีครับ นำธรรมชาติเข้ามาในห้อง ถ้าไม่มีเวลาออกไปข้างนอกจริงๆ ลองหาต้นไม้เล็กๆ มาวางบนโต๊ะทำงานหรือริมหน้าต่าง การได้เห็นสิ่งมีชีวิตสีเขียวๆ ก็ช่วยให้รู้สึกสดชื่น และเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้เหมือนกันนะ ลองลุกขึ้นแล้วก้าวเดินดูนะครับ ความสุขง่ายๆ อาจจะรอคุณอยู่แค่ปากซอยข้างหน้านี่เอง นิสัยข้อที่ หก อยู่ท่ามกลางคนที่ใช่ Surround yourself with loved ones มาถึงนิสัยข้อที่ หก ซึ่งอาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุด และส่งผลต่อความสุขระยะยาวมากที่สุดเลยก็ได้ครับ นั่นคือการมีคนที่เรารักและไว้ใจอยู่ข้างๆ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่คนเดียว งานวิจัยที่ยาวนานที่สุดของโลกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามชีวิตคนกว่า เจ็ดร้อย คนมานานกว่า แปดสิบ ปี พบข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดเพียงข้อเดียวว่า ความสัมพันธ์ที่ดีคือปัจจัยที่ทำให้คนเรามีความสุขและสุขภาพดีที่สุด ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรอบข้าง คนที่มีความสุขไม่ได้แปลว่าพวกเขามีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพัน แต่พวกเขามีคุณภาพของความสัมพันธ์ที่ดีต่างหาก เขามีใครสักคนที่สามารถโทรหาได้ตอนตีสามเมื่อรู้สึกแย่สุดๆ มีครอบครัวที่คอย support มีเพื่อนสนิทที่สามารถหัวเราะและร้องไห้ด้วยกันแบบไม่ต้องสร้างภาพ การอยู่ท่ามกลางคนที่รักและไว้ดีกับเรา เปรียบเสมือนการมี safe zone ทางใจครับ มันคือที่ที่เราสามารถถอดหน้ากากและเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ พลังงานบวกจากคนเหล่านี้จะช่วยเยียวยาและชาร์จแบตให้เราหลังจากที่ต้องไปสู้รบกับพลังลบต่างๆ นอกบ้านมาทั้งวัน มีข้อมูลที่น่าสนใจชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่า ประเทศที่มีระดับการสนับสนุนทางสังคมสูง หรือก็คือคนในชาติรู้สึกว่ามีคนที่พึ่งพาได้ในยามลำบาก จะมีระดับความสุขมวลรวมของประเทศสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่แสดงให้เห็นว่าพลังของความสัมพันธ์มันยิ่งใหญ่ในระดับชาติเลยนะครับ action ที่คุณทำได้ทันที ลงทุนกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ วันนี้ลองใช้เวลา ห้า นาที ส่งข้อความหาเพื่อนสนิทที่ไม่ได้คุยนานแล้ว ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือโทรไปคุยกับพ่อแม่หรือคนในครอบครัว การกระทำเล็กๆ เหล่านี้คือการรดน้ำให้กับต้นไม้แห่งความสัมพันธ์ครับ ประเมินวงสังคมของคุณ ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ใครคือคนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกมีพลัง และใครคือคนที่อยู่ด้วยแล้วเหมือนถูกดูดพลัง จงใช้เวลากับคนกลุ่มแรกให้มากขึ้น และค่อยๆ สร้างระยะห่างจากคนกลุ่มที่สองอย่างนุ่มนวล ชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษครับ กล้าที่จะเชื่อมต่อ ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ลองก้าวออกจาก comfort zone ไปทำกิจกรรมที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคลาสโยคะ กลุ่มวิ่งหรือชมรมอ่านหนังสือ การได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีความชอบคล้ายกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ครับ อย่าลืมนะครับ คนที่มีความสุขที่สุดไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่มีใครสักคนที่ดีพออยู่ข้างๆ ครับ นิสัยข้อที่ เจ็ด สวมแว่นตาแห่งการมองโลกในแง่ดี cultivate optimism and plan your day แล้วแล้วก็มาถึงนิสัยข้อที่ เจ็ด ซึ่งเป็นเหมือนเลนส์ที่เราใช้มองโลก นั่นก็คือการฝึกฝนมุมมองบวก และการวางแผนสิ่งสำคัญในแต่ละวัน คนที่มีความสุขกับคนที่ไม่มีความสุข อาจจะเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตไม่ต่างกันเลยครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ วิธีที่พวกเขาตอบสนองต่อเรื่องนั้นๆ คนที่มีความสุขมักจะเลือกสวมแว่นที่เรียกว่า optimism หรือการมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนโลกสวยที่ปฏิเสธความจริงหรือปัญหานะครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นว่า ถึงตอนนี้จะเจอเรื่องแย่ๆ แต่สุดท้ายฉันจะผ่านมันไปได้ และในทุกปัญหามันมีบทเรียนหรือโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ลองนึกภาพคนสองคนตื่นมาเจอฝนตกหนักตอนเช้า คนแรกอาจจะหัวเสีย พร่ำบ่นโทษฟ้าโทษฝนที่ให้ plan พัง ในขณะที่อีกคนอาจจะคิดว่า ดีเลย วันนี้อากาศเย็นสบาย เหมาะกับชงโกโก้ร้อนๆ นั่งอ่านหนังสือที่ดองไว้มานาน เห็นไหมครับ ว่าสถานการณ์เดียวกันเป๊ะ แต่การตีความที่ต่างกันนำไปสู่ความรู้สึกที่ต่างกันคนละขั้ว นอกจากการปรับมุมมองแล้ว อีกหนึ่งเคล็ดลับที่คนมีความสุขชอบทำคือการวางแผนเคลียร์สิ่งสำคัญของวันให้จบในช่วงเช้า มันคือการสร้างชัยชนะเล็กๆ small win ให้ตัวเองตั้งแต่เริ่มวัน แทนที่จะเริ่มวันด้วยการไถโซเชียลมีเดียหรือเช็คข่าวเครียดๆ ลองใช้เวลา ห้า นาทีแรกของวันถามตัวเองว่า วันนี้มีอะไรหนึ่งอย่างที่ถ้าฉันทำเสร็จ ฉันจะรู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลย อาจจะเป็นการลุกมาออกกำลังกาย สิบห้า นาที การเขียนงานให้ได้หนึ่งย่อหน้า หรือการตอบอีเมลสำคัญที่สุดหนึ่งฉบับ เมื่อเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ เราจะรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้ และมีแรงใจที่จะทำสิ่งอื่น ๆ ต่อไปตลอดทั้งวัน action ที่คนทำได้ทันที ฝึกเปลี่ยน frame ความคิด ครั้งต่อไปที่เจอเรื่องไม่สบายอารมณ์ เช่น รถติด เพื่อนเทนัด หรือทำกาแฟหก ให้ลองหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ในเรื่องนี้มีมุมดีๆ อะไรซ่อนอยู่บ้างไหม หรือเราเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง รถติดอาจทำให้คุณได้ฟังพอดแคสต์ที่ชอบจนจบตอนได้นะ กำหนด one win ของคุณคืนนี้ ก่อนนอนคืนนี้ลองคิดดูว่าอะไรคือ one win ที่คุณอยากทำให้สำเร็จในเช้าพรุ่งนี้ เขียนมันลงในกระดาษแล้วแปะไว้หัวเตียง พอตื่นมาก็ลุยทำสิ่งนั้นเป็นอย่างแรกเลยครับ เสพสื่อที่สร้างพลังบวก เลือกติดตามคนหรือเพจที่สร้างแรงบันดาลใจและให้พลังบวกกับคุณ การรับข้อมูลดีๆ เข้ามาทุกวันจะช่วยจูนความคิดของเราให้มองโลกในแง่ดีได้ง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติครับ การมีมุมมองบวกคือทักษะที่ฝึกฝนได้ และเมื่อคุณฝึกจนโปรแล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่สร้างความสุขให้ตัวเองได้ในทุกสถานการณ์เลยครับ และนี่ก็คือ เจ็ด นิสัยที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่คนมีความสุขทำกันเป็นประจำทุกวันครับ ทบทวนกันเร็วๆอีกครั้งนะครับ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว ลงทุนกับการนอนหลับ เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เติมวันของคุณด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ พาตัวเองไปเดินและเชื่อมต่อกับธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางคนที่ใช่ และสุดท้ายฝึกมองโลกในแง่ดีและสร้างชัยชนะเล็กๆ ให้ตัวเอง เห็นไหมครับว่าไม่มีข้อไหนเลยที่ซับซ้อนหรือต้องใช้เงินมากมาย ทุกข้อคือการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง ความสุขไม่ใช่เส้นชัยที่ต้องวิ่งไปให้ถึง แต่คือวิธีการเดินทางที่เราเลือกเดินในแต่ละก้าวครับ ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ทำครบทั้ง เจ็ด ข้อในวันเดียวนะครับ ลองเลือกข้อที่คุณรู้สึกว่า เออ ข้อนี้ง่ายดี หรือข้อที่โดนใจคุณที่สุดสักหนึ่งข้อ แล้วเริ่มทำมันในวันพรุ่งนี้เลย แค่ก้าวเล็กๆก้าวเดียว ก็สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มีนิสัยข้อไหนที่อยากจะเริ่มทำก่อนเป็นข้อแรก หรือมีนิสัยสร้างสุขส่วนตัวนอกเหนือจากนี้ที่อยากจะแบ่งปันไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านไอเดียของทุกคนเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน และกดแชร์เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ นี้ ไปให้คนที่คุณรักและเป็นห่วง และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับ สวัสดีครับ